เจอของจริงแล้ววันนี้ สุดยอดพี่ทอมไม่มาได้ไงพี่ทอมโอ้พี่ทอมไม่มาช่วยลากเลย Sport Science by Coach Son Running Team ครับ คลิปนี้ Train for You โปรแกรมการฝึกซ้อมในวันนี้นะครับ จะเป็นในรูปแบบของ Cardio Training นะครับ โดยใช้อุปกรณ์ลู่วิ่งกับ Elliptical สำหรับพี่ก้อย ในส่วนของพี่วุฒิจะเป็นโปรแกรม Hill Run Hill Run ในวันนี้ของพี่วุฒิจะเป็นเลเวล 9 เลเวล 9 ในครั้งนี้ใช้เวลา 30 นาที เนื่องจากว่าจังหวะเวลาในการฝึกตอนเช้าของพวกเรามีกันประมาณ 30-45 นาที แต่ในคลิปนี้เราจะเริ่มต้นที่ 30 นาทีกันก่อน การปรับเลือกเลเวล 9 ในครั้งนี้สำหรับโปรแกรม Hill Run ของพี่วุฒินะครับ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เราไล่ 7-8 มาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และก็เจ้าตัวโปรแกรมความเร็ว 12.8 ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 4 ปลายปลายเพราะว่าครั้งที่แล้วมันเป็น 12 อยู่ที่ประมาณเพจ 5 ในที่นี้ก็ลองนำกลับไปปรับใช้ดูครับ การเทียบเคียงความเร็วของลู่วิ่งกับเจ้าโปรแกรมนาฬิกา ความชันตอนนี้ยังคงเป็น 1 ในขณะที่ความเร็ว 12.8 แล้วเดี๋ยวความชันค่อยๆ ปรับเพิ่มขึ้น ในขณะที่ความเร็วก็อาจจะปรับขึ้นลงสลับกันไปมา จุดประสงค์มุ่งหมายนะครับในการฝึกของพี่วุฒิวันนี้ เพื่อที่จะพัฒนาในเรื่องของความสามารถระบบหายใจไหลเวียนเลือด ถ้าเราคำนึงถึงรูปแบบการวิ่งก็อาจจะเป็นลักษณะของ fartlek ก็เป็นไปได้ เป็นการ speed play สลับความเร็วตามพื้นผิวถนนที่แตกต่างกัน ตอนนี้ความเร็วลดลงมาเป็น 12 น่าจะอยู่ระหว่างนี้ไหมครับพี่วุฒิ12 กับ 12.8 น่าจะใช้กำลังวังชาความแข็งแรงของกล้ามเนื้อพอสมควรนะครับ ในครั้งนี้สำหรับการฝึกซ้อมของพี่วุฒิการ rotate ของ upper body relax ไม่เกร็งการ lean ก็ถ้าเห็นจากด้านข้างนะครับ ก็จะเป็นมุมที่เห็นได้ชัดว่ามีมุมการ lean ใบหู หัวไหล่สะโพกและส้นเท้าในจังหวะที่ถีบผลักก็จะอยู่ในมุมของการ lean forward ที่เป็นไปตามธรรมชาติของพี่วุฒิมากยิ่งขึ้น รู้สึกว่าความเร็วนี้กับเลเวลนี้นะครับน่าจะเอาพี่วุฒิลงนะครับถามว่าเอาลงก็คือเขาเรียกว่าอะไรอะมวยถูกคู่นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เราพยายามปรับเปลี่ยนเรียนรู้กันมาหลายต่อหลายครั้งว่าความเร็วไหนที่เหมาะกับนักวิ่งเจอของจริงแล้ววันนี้ สุดยอดพี่ทอมไม่มาได้ไงพี่ทอมโอ้พี่ทอมไม่มาช่วยลากเลย pace อะไรครับพี่5ปลาย4ปลายปลายเกิน ยืนระยะได้ประมาณกี่นาทีครับ 12.8
ยืน 14 นาที
14 นาทีค่อยๆค่อยๆนะครับก็ถือว่าได้challenge กันครับพี่ไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาทำแบบนี้ทันที แต่อาจจะต้อง feedback กลับไปว่าเมื่อวานโปรแกรมวิ่งหนักเบาแค่ไหน เพราะว่าความเร็วที่วิ่งก็ถือว่าสูงนะครับเมื่อเทียบกับครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วมันอยู่ที่ 12.4 เพิ่มมา 4 วิอ่ะใช่ไหมถ้าเราคิดกันตัวเลขเพิ่มมา 4 วิแต่นั่นคือความท้าทายหนึ่งนะครับนั่นคือความท้าทายหนึ่งว่าเราจะปรับเซตระบบหายใจไหลเวียนเลือดได้หรือเปล่านะครับข้อดีข้อเสียหรือว่าข้อพิจารณาของลู่วิ่งก็มีปะปนกันไปนะครับให้มันเป็นทางรอดอย่าเป็นทางเลือกทางรอดคือมีอยู่แล้วใช้มันให้เป็นประโยชน์มากกว่า ไม่รู้จะไปไหนแล้วค่อยมาลู่วิ่ง เพราะโปรแกรมของลู่วิ่งมันช่วยพัฒนา running economy ของเราควบคู่กันไปด้วย running economy ของเราแต่ละทฤษฎีอาจจะพิจารณาหลาย ๆ อย่าง แต่ในทฤษฎีที่เราสามารถปรับประยุกต์ใช้ได้ก็คือ 1 การ lean forward การวางเท้า ที่ไม่สั้นกว้างยาวจนเกินไป การ relax ของ upper body นะครับในมุมจังหวะที่มีการสวิงแกว่งแขน rotate ควบคู่กันไป สายตามองไปข้างหน้า การเหยียดสะโพกเข่าขาตึง ก็เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ลดเรี่ยวแรงพลังงานในการสวิงแกว่งแขนควงขาควบคู่กันไปได้ ตัดสลับมาฝั่งนี้กันหน่อย เรื่องจริงไม่อิงบทละคร นะครับถือว่าสุดยอดครับเราได้ลองกันแล้วนะพี่เนาะเราได้ลองมาแล้ว20 นาทีก็ถือว่าหนักหน่วงเอาการครับสำหรับวันนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับว่ายังคงฝืนไปต่อหรือจะประคองตัวเองยังไงก่อนนะครับเนื่องจากเราได้เข้าใจถึงความเร็วของลู่วิ่งและความสามารถของตัวเองควบคู่กันไปแล้วนะครับสำหรับพี่วุฒิในครั้งนี้มาดูกันครับให้กำลังใจกันต่อครับทุกคนให้กำลังใจกันต่อครับตอนนี้ แสงสว่างที่ปลายทาง ส่องสว่างมาที่ตัวแล้วนะครับมาดูกันว่า จะอึดใจเดียวไปต่อได้หรือเปล่านะครับ เป็นการ challenge ท้าทายอย่างยิ่งนะครับเราอาจจะเคยวิ่งมาแล้วในโปรแกรมอื่นนะครับแต่พอเรามีการ progression ปรับพัฒนาในเรื่องของเลเวลก็ส่งผลความสามารถที่ต้องพัฒนาควบคู่ตามความเร็วบนลู่วิ่งที่เราเลือกด้วยวันนี้อาจจะได้เห็นโซน 4 เป็นความสามารถของนักกีฬาที่ต้องเอาชนะความเร็วของลู่วิ่งในโปรแกรมที่เลือกกำหนดไว้ให้ได้ครบตามกำหนดที่ตั้งค่าไว้ตั้งแต่แรกเริ่มนะครับ10 นาทีสุดท้ายครับพี่วุฒิ10 นาทีสุดท้ายลุ้นให้กำลังใจกันครับว่าสามารถที่จะไปถึงจนสุดเวลาหรือเปล่านะบวกลบน่าจะมี cool down ประมาณ3นาทีจาก9นาทีก็จะเหลือ6นาทีนะครับมาลุ้นเอาใจช่วยกันครับว่าการใช้ลู่วิ่งในวันนี้ของพี่วุฒิจะประสบความสำเร็จได้ดังที่ลู่วิ่งเลือกไว้ในตอนแรกหรือเปล่านะครับ ตอนนี้นะครับถ้าเราพิจารณากราฟแท่งของพี่วุฒินะครับอีกนิดเดียวก็จะลดหลั่งลงแล้วนะครับกราฟความเร็วจะอยู่ขวามือความชันจะอยู่ซ้ายมือของหน้าจอสีน้ำเงินที่เป็นโปรแกรมโปรไฟล์ส่วนของซ้ายมือก็จะเป็น heart rate นะครับ165นะครับของพี่วุฒิในตอนนี้ความชันระดับ1เวลาเหลือ8นาทีนับถอยหลังและความเร็ว speed 12.8 ระยะทาง4กิโลในการ set up ลู่วิ่งนะครับครั้งแรกเราจะต้องเริ่มกดที่น้ำหนักตัวควบคู่กันไปด้วยเพื่อที่จะปรับลดรับแรงกระแทกของจังหวะการวิ่งแต่ละครั้งควบคู่กันไปลองดูนะครับตอนนี้เหงื่อชุ่มเลยนะครับของพี่วุฒิน่าจะเป็นความเร็วแท่งสุดท้ายที่ลดลงมาจาก 12 12.8 และ 10.4 กับระยะทางตอนนี้ที่วิ่งไปแล้วประมาณ5กิโลก็ถือว่าเป็นความสามารถที่ 80% ในการเอาชนะความเร็วของลู่วิ่งแรงต้านเลเวล 9 ของการฝึกซ้อมในเช้าวันนี้และก็เป็นส่วนหนึ่งของพวกเราในการใช้ลู่วิ่งเพื่อที่จะพัฒนาขีดความสามารถของนักวิ่งในแต่ละรูปแบบแตกต่างกันออกไปในที่นี้เราก็จะปรับสลับใช้โปรแกรมที่มีกับเลเวลที่แตกต่างกัน สุดยอดครับผมมันจบแล้วมันจบแล้วนะครับก็ครั้งต่อไปเรามา challenge กันอีกรอบหนึ่งในเลเวลโปรแกรมเวลาเดิมนะครับในสัปดาห์หน้าวันศุกร์เดินทางไปทดสอบ VO2 Max พี่วุฒิจะได้เตรียมพร้อมในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมรองเท้าควบคู่กันไปมาดูกันว่าจะกรีดเลือดหรือเปล่านะครับไม่ใช่กรีดผมหรือเปล่านะครับเพราะว่าเราจะไปโชว์ตัวกันที่ไบเทคบางนาอันไหนดูดีนะครับ <laughs> ไฮโซนะครับมีบูธเยอะแยะมากมายครับในวันที่ 27 เจอกันที่ไบเทคบางนานะครับพี่วุฒิจะไปทดสอบ VO2 Max พี่ก้อยจะไปปะทะเบเบ้ <laughs> feedback การเลือกใช้โปรแกรม HillRun Level 9 ในเช้าวันนี้หน่อยครับพี่วุฒิ
ครับวันนี้ก็เลือกตัวเลเวล9ของ Hill Run นะครับก็ก่อนหน้านี้เราได้สัมผัสกับเลเวล8ไปแล้วก็เรายังมีความรู้สึกว่าเลเวล8เนี่ยมันจะอยู่รูปแบบปานกลาง
ครับ ครับ
ในการฝึกซ้อมของเราแต่พอมาวันนี้เลเวล9รู้สึกว่ามันหนักจริงๆเพราะว่าเมื่อวานก็ได้ไปลอง run มาแล้วด้วยก็จะทำให้ ช่วงกลางๆโปรแกรมเรา รู้สึกว่ามันล้ามากไปเราเลยลองหยุดเพื่อมา
ครับ reset ใหม่
recovery ให้โดยใช้เวลาประมาณ1นาที1นาทีว่า heart rate เราลงมาได้ขนาดไหนแล้วก็เราเข้าไปอยู่ในความเร็วเดิมอีกก็ ในรอบที่2มันเหมือนกับมันเรียนรู้เรื่องความเหนื่อยมาพอสมควรแล้วแล้วก็ระยะก้าวท่วงท่าของเรา
ครับ
running form ของเราเนี่ยมัน จัดได้ดีในระดับหนึ่งครับพอเราขึ้นรอบที่2เรารู้สึกว่ามันสบายตัวขึ้นแล้วก็มี
ครับ
ช่วงเวลาที่เหลือเราก็ยังหยุดอีกหนึ่งครั้งก็ใช้เวลาเหมือนเดิมครับที่1นาทีแล้วก็เราต่อจนจบเลเวล9ก็ไม่ธรรมดาหนักอยู่
ครับ ประเมินความสามารถของตัวเองในครั้งนี้กับความเมื่อยล้าที่มีในการเลือกใช้โปรแกรมคิดว่าตัวเองอยู่ในระดับไหนยังไงในการฟื้นตัวก็ดีในการใช้ความเร็วตามลู่วิ่งกำหนดก็ตามครับพี่
ครับวันนี้ผมว่าน่าจะอยู่สัก 80% ครับ 80% ของความสามารถของตัวเองนะครับเราไม่ได้ไปเปรียบเทียบกับของคนอื่นแล้วก็
ครับ
การฟื้นตัวก็ทำได้ ค่อนข้างที่จะเร็วแล้วพอฟื้นตัวเสร็จแล้วเนี่ยเราสามารถจะไปในความเร็วที่มันอยู่ที่แม็กซิมัมได้ครับ ก็รู้สึกว่าโอเคที่เราฝึกซ้อมมาเนี่ยเราได้
ท้าทาย
สะสมโปรแกรมรูปแบบต่างๆครับไม่ว่าในเรื่องของตัว
ครับ
machine เองก็ดีหรือว่าตัว
ครับ
bodyweight ที่เราเล่นเองก็ดี
ฝากอะไรถึงนักวิ่งในการใช้โปรแกรมลู่วิ่งแถวบ้านแถวฟิตเนสของตัวเองหน่อยครับ
ก็ในส่วนของตัว machine นะครับตัว treadmill ตัวนี้เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่สายพานแล้วก็ความเร็วที่มันยังมีเรื่องของความชันเข้าไปอีกนะครับมีความชันแล้วก็มีโปรแกรมแยกย่อยไปอีกว่าเราจะเลือกใช้ specific ในรูปแบบการซ้อมของเรายังไงครับแล้วก็เรื่องของเวลาที่เราสามารถจะเซต
ครับ
เวลาในตัว machine ได้หรือเราจะเล่น manual เอาแบบอิสระเอาแบบตัวเอง long distance อะไรก็ได้เลยเหมือนกันก็ต้องลองไปปรับเปลี่ยนใช้ตัว treadmill ที่บ้านของคุณหรือว่าในพื้นที่ที่คุณ ใช้บริการอยู่แล้วก็ใช้ประโยชน์ของมันให้มากที่สุด
ครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ